นะ เจ๊ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ คือว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you รักนั้นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกันคิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh wanna see you Oh missing you Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆรักนั้นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกันคิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh want to see you Oh missing you Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะ รักดูสักที In love เมื่อไรใจก็ร้องเป็นเพลงว่าอะไร โอ้แล้วก็ yeah ไอ้ตรงนี้คนนี้คนนี้ โอ้โหไม่มาเลยมานี่ดีกว่า อีกที Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆอีกรอบ Oh baby มองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ นะ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมเพราะว่านานๆเนี่ยจะได้ร้องเพลงเร็วสักทีนะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าทุกคนดูลักษณะผมยังเต้นเหมือนจิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกอยู่หรือเปล่าฮะ เหมือนไหมฮะ โอ้ยไม่โหใจร้ายบอกว่าเหมือนด้วยอ่ะ แทนที่จะบอกว่าชมเราว่าเอ้ยไม่เหมือนแล้วให้กำลังใจเรานิดนึงไอ้ขอตอบใหม่ได้ผมยังเต้นเหมือนจิ้งจกโดนน้ำร้อนลวกอยู่ไหมครับ โอ้โหเป็นพระกรุณาอย่างสูงมากเลยครับ โอ้ยตอนนี้เราเปลี่ยนจากจิ้งจกกับน้ำร้อนลวกนี่เป็นตุ๊กแกเกาะฝากำแพงแล้วนี่เราเปลี่ยนท่าใหม่แล้วนะฮะผมแล้วตอนนี้เนี่ย ใคร เคยฟังเพลงของน้องชายผมบ้าง <laughs> เฮ้ยหัวก้อยเหรอ เออ หัวก้อยโอ้ก้อยออกหัวเธอมาเป็นแฟนฉันใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยมันใหม่ไปน่ะ memory แก่ๆอย่างผมนี่ยังจำไม่ค่อยได้นะฮะต้องเอายุคสมัย อัลบั้มแรกเลยใช่เราต้อง เดี๋ยวเพลงไหนนะเพลงนี้นะ เพลงนี้ อ่ะแล้วเพลงไหนครับ <laughs> เพลงไหน อ่ะเพลงไหนต่อสิ แล้วเพลงไหนอะครับ ไปไปมามาเดี๋ยวน้องก็จะกลิ้งทับเอานะ <laughs> โอ้ล้อเล่น ครับผม งั้นเรามาสนุกกันอีกรอบดีกว่างั้นเพลงนี้ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆเลยนะ ชาดาดาวเนี่ยเต้นด้วยเฮ้ ชาดาดา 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 เหตุการณ์ในวันที่เราพบกันในวันที่ทะเลาะกันจนวันที่เราเข้าใจ นั่นคืออะไรที่ฉันจดจำมันขึ้นใจเธอยังจำมันได้หรือเปล่าเฮ้ยอ้าวหนังสือที่เคยอ่านด้วยกันที่ที่เราเดินเที่ยวกันมันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า เพราะเสียงของคำว่ารักถูกเก็บอยู่ทุกคราวในเพลงเพลงหนึ่งที่ให้เธออย่ายอม แน่นอนนอนของสองเรานั้นช้าช้าช้ามันยังอยู่ในใจ ที่ยังจำมันได้ไหม เพลงนี้ เพลงที่มีคำว่าคิดถึงและเข้าใจตั้งแต่ตัวเธอและฉันห่างไกล อยากจะขอเพลงเสียงให้เธอจากหัวใจ เสียงของความรัก เย้คนนี้เยี่ยมมากเลย เอาเหนื่อยแล้วเหรอ ฉันรักเธอ เรื่องราวจากวันที่เพิ่งพบกันจนมาถึงได้คบกันมหัศจรรย์เหลือเกิน แน่ใจว่ามันไม่ใช่อะไรที่บังเอิญมันคือความผูกพันของเรา หนังสือที่เคยนั่งอ่านด้วยกันที่ที่เราเดินเที่ยวกันมันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า แต่เสียงของคำว่ารักอยู่ในใจของเราอยากรู้ข่าวคราวบ้างไหมเธอ ส่วนเรื่องราวทำนองของสองเรานั้นช้าๆช้ามันยังอยู่ในใจ ว่า อ้าวเธออยากจะมาได้ไหม เพลงนี้ เพลงนี้คำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนว่าแสนห่างไกล อยากจะขอเพลงเสียงให้เธอจากหัวใจ เสียงของความรัก เรื่องราวทำนองของสองเรานั้นช้าๆช้ามันยังอยู่ในใจ เธออยากจะมันได้ไหม เพลงนี้ เพลงนี้คำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนว่าแสนห่างไกล อยากจะขอเพลงเสียงให้เธอจากไหน เสียงอะไรเอ่ย เยี่ยมมาก ฉันรักเธอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนต้อง repeat เราลืมท่าขายชาดาดัมฉันรักเธอ เย้ เราต้องเรียนแบบก็ให้หมดนะฮะ แล้วก็